สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เหาะเหินเดินระวัง ลัคนาราศีสิงห์ เปิดดวงระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยาวไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นคำทำนายของโหรฟองสนานจามรจันทร์ คลิปนี้นะคะจะมาเปิดดวงอันเนื่องมาจากพระราหูจรย้ายจากเมษเข้าสู่มีน เป็นช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคมปีนี้ยาวไปจนถึง ห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นเวลายาวนานถึง สิบแปด เดือนเต็มๆเลยนะคะ หากท่านไหนต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถไปติดตามได้ที่ช่อง YouTube ของโหรฟองสนานจามรจันทร์เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตราศีสิงห์นะคะ อาการของพระราหูจรเจ้าของความลุ่มหลงมัวเมา ซึ่งเป็นตัวแทนในเรื่องของคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วน สัญญา รวมทั้งคนที่เป็นปฏิปักษ์ศัตรูในการวิวาทและต่อสู้ รวมถึงการต่อสู้คดีหรือศัตรูที่เปิดเผย รวมทั้งคู่แข่งขันด้วยค่ะ เหล่านี้ของท่านที่เกิดในลัคนาสถิตราศีสิงห์นั้นเข้าเดินในราศีมีนเป็นภพมรณะ ตามตำราบอกผลหลักว่าเดินเหินให้ระวังแข้งขานะคะ แต่จากการประมวลผลเหตุการณ์สำคัญที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับพวกท่านในรอบ สิบแปด เดือนจากนี้คือ ปรากฏการณ์บาดเจ็บที่ขาของตัวพวกท่านเอง รวมทั้งคู่ครอง หุ้นส่วนชีวิตที่ล้วนกระทบการใช้ชีวิตร่วมกัน เช่น ต้องเปลี่ยนข้อหรือเข่า บางคนก็ตกบันไดกระดูกนิ้วหัก บางคนออกแนวร้ายมาก นั่นก็คือหกล้มในบ้าน เลือดคั่งต้องผ่าตัดสมอง บางคนเริ่มเดินขาลาก บางคนก็มีคู่ครองเป็นมะเร็งที่ขา ผ่าตัดหลายรอบ ทั้งเครียดทั้งทุกข์ บางคนก็ล้มกระดูกแตกติดเตียงนาน หุ้นส่วนทั้งหลายในชีวิตต้องช่วยกันสู้ หรือว่าบางคนก็หกล้มมือค้ำเอ็นฉีก เป็นต้นนะคะ อีกทั้งยังมีอาการราหูค้นทรัพย์จากคู่ครอง รวมทั้งจากหุ้นส่วน หรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิต รวมทั้งคู่แข่งขันที่เปิดเผย หรือจากคดีความค่ะ ยกตัวอย่างเลยนะคะ คู่ครองใช้เงินลงทุนมาก ห้ามไม่ฟัง หรือว่าบางคนก็คู่ครองกระหน่ำซื้อของแบบไม่ลืมหูลืมตา บางคนแฟนชวนลงทุนเหรียญเสียเงินมาก บางคนถูกหลอกลงทุนเองเสียเงินเป็นล้าน บางคนคู่ครองป่วยรักษาใช้เงินมาก หรือบางคนคู่ครองก็ลุกขึ้นมาขอเก็บเงินคนเดียว บางคนพ่อแม่ปู่ย่าตายายป่วยต้องใช้เงินมาก บางคนสัตว์เลี้ยงที่รักเหมือนลูกป่วยเสียเงินรักษามากกว่าเจ้าชะตาป่วยเองซะอีกนะคะ เคยเห็นมาที่ออกแนวดีกรณีพระราหูกำลังเป็นสีจรเช่นชนะคดีได้เงิน บางคนคู่แข่งในชีวิตป่วยหนักหรือจากไปเป็นต้นค่ะ อีกอาการที่สามารถเกิดได้ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ควรจะหาคู่ครองหรือหุ้นส่วนชีวิตแดนไกลเช่นร่วมทุนกับต่างประเทศหรือว่าได้แฟนต่างชาติด้วยนะคะ หลังจากเกิดอาการปั่นป่วนผันผวนผิดฝั่งผิดฝาวาวุ่นทางด้านดีและร้ายในเรื่องของโชครวมทั้งการเรียนต่อระดับสูงการเดินทางไกล รวมถึงเรื่องของทางชีวิตรวมถึงเรื่องในบ้านแล้วก็ความเชื่อศาสนาการฟ้องร้องต่อสู้คดีของพวกท่านที่เป็นมาตั้งแต่หลังสงกรานต์ปีนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมปีนี้เป็นต้นไปอาการเหล่านี้จะจางไปค่ะเหลือแต่การเปลี่ยนแปลงในระดับแผ่นดินไหวในเรื่องของโชคการเรียนต่อระดับสูงรวมถึงการเดินทางไกลด้วยนะคะ รวมถึงอาจจะเกิดเรื่องทางชีวิตหรือว่าเรื่องในบ้านรวมทั้งความเชื่อศาสนาบางคนการฟ้องร้องต่อสู้คดีไปจนถึงประมาณวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หรือว่าปีหน้านั่นเองค่ะ บางคนก็คดีพลิกเหลือเชื่อนะคะ หรือบางคนที่เคยพลาดมาก่อน กลับมีโชคได้เรียนต่อแล้วก็ได้ทำงานไปด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงของท่านที่เกิดในลัคนาสถิตราศีสิงห์ในช่วงราหูจรย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หรือว่าจะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไปเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ในช่องนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ